สวัสดีค่ะ FC วันนี้เจ้วานมาต้มแคบหมูนะ ต้มน้ำมันไว้ โอ้ยหนาวหนาวๆจะทำอะไรได้ล่ะคะ ตอนเช้าก็ต้องต้มแบบนี้เลย นี่ต้มน้ำมัน โอ้ย ระหว่างที่รอ เราก็ย่างเนื้อกินกันค่ะ ส่วนอื่นทำอะไรไม่ได้กินก่อนเลยค่ะ
เออ FC เจวันมากินเนื้อย่าง
FC ครับสวัสดี FC ครับ กินเนื้อย่าง กินแบบปลาปลาเถื่อนๆกันค่ะ กินตรงนี้ มาค่ะ FC มากินเนื้อย่างด้วยกัน ไอ้วงโวยวาย <laughs> ไอ้วงเห็นโวยวายมึงกินกันดีแท้ จะเทียบเจมเข้าไปเอาอย่างนี้ อร่อยนะคะ ย่างใหม่ ๆ กินค่ะ กินกันอยู่สองคนเนี่ยค่ะ กินกันไปด่ากันไป
วันไหนไม่ได้ด่ากัน ไม่มีรสชาติ
วันไหนไม่ได้ด่าลูกน้องบอกไม่มีรสชาติ กินข้าวไม่อร่อย
กินข้าวไม่ค่อยลง
จะกระเทือนเก้าทันทีไม่ได้ด่ากัน ด่ากันอย่างนี้แหละค่ะ เวลาปวดเก้าทีก็พากันไปหาหมอ อยู่แบบนี้แหละค่ะ เพราะที่นี่ FC เชื่อไหม หมูเนื้อราคาถูกกว่าผัก หมูเนื้อปลาปลาดิบโดยเฉพาะปลาดิบนะคะ ถูกไม่แพงหรอก ว้าย
เก้าอี้มันไม่นั่ง
สุกแล้ว นี่ค่ะเนื้อย่างเขาจะทำมาแบบนี้ แล้วก็เราก็ซื้อน้ำจิ้มมาต่างหาก แล้วเราก็มาย่าง อร่อยค่ะร้อนๆ เหตุผลที่ชอบกินเนื้อค่ะ เนื้อหมู เนื้อวัว ถูกค่ะ ผักแพงมาก โดยเฉพาะผักไทยหน้านี้กินไม่ได้เลยนะคะ ฤดูกาลนี้โหระพากะเพราโลเป็นพันค่ะ โลเป็นพันบาทนะคะ ลมมาย้อยๆ ย้อยๆ เครื่องตาค่ะ นี่ลมมา ลูกน้องก็ย่างมาให้กิน ไอตัวร้ายนะ ไอปากหมามันจะกลับแล้วนะคะ ปีนี้มันจะกลับ มันคิดถึงลูกคิดถึงเมีย มันบอกว่ามันหลบโควิดอยู่ที่นี่ <laughs> หลบโควิดก่อนค่ะ
โอไมครอนกระจายประเทศไทย
คนไทยอยู่ในญี่ปุ่นอยากกลับบ้านเกือบทุกคนนะคะ ช่วงนี้กลับไม่ได้ มาค่ะ FC มากินเนื้อย่างด้วยกัน
เจ๊ก็จะกลับนะ
เจ๊ก็จะกลับค่ะ เดือน 10 ก็กลับไปเที่ยว คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ใครถูกใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจ๊วันด้วยค่ะ กดติดตามเจ๊วันด้วยนะคะ